ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
นี่ ผมเจรจากับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เจรจาแล้วล่ะให้ผมออกจากประเทศไทยไปสิบเจ็ดปี ผมขอคืน ให้ผมมารับใช้ประชาชนอีกสิบเจ็ดปี
นางสาวแพทองธารว่าที่นางสาวแพทองธารบอกยังงงเหมือนกันไม่แน่ว่างงจริงหรือว่างงปลอม โง่จริงหรือแกล้งโง่ที่ไม่เข้าใจ การปราศัยหาเสียงของนายทักษิณ ถ้างงจริงหรือโง่จริง ผมก็จะอธิบาย ให้ฟัง เผื่อตาจะได้สว่างขึ้นมาบ้าง
ทักษิณกอดคออุ๊งอิ๊งร่วง ขยี้ลูกแกล้งโง่หรือโง่จริงก็ไม่รอด บีปปชกกตสอย ทักษิณจ่อเหิมเกริมหนัก จากความคืบหน้าค่ะที่มีการเปิดเผยออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสาโรจน์พึงรำพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือว่าปปช.ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท อดีตหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้มีการเข้าให้ข้อมูลกับปปช.กรณีที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พักรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ โดยมีการสอบถามว่าขั้นตอนต่อไปจะมีการดำเนินการอย่างไร ทั้งนี้เลขาปปช.ระบุว่าเป็นหน้าที่ของกรรมการผู้รับผิดชอบสำนวนกับคณะเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการไต่สวนจะรวบรวมพยานหลักฐานตามที่องค์คณะกรรมการปปช.เห็นชอบ ซึ่งตอนนี้ได้ดำเนินการไต่สวนทั้งพยานบุคคลและมีคำสั่งหมายเรียกพยานเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อจะนำเสนอองค์คณะกรรมการปปช.โดยยังอยู่ระหว่างกระบวนการไต่สวน เมื่อถามว่าขณะนี้การไต่สวนพยานบุคคลครบถ้วนแล้วหรือไม่ จะต้องมีการเรียกบุคคลใดมาไต่สวนเพิ่มเติม นายสาโรจน์กล่าวว่าเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องไต่สวนบุคคลอื่นๆองค์คณะผู้รับผิดชอบสำนวนจะต้องเสนอให้กรรมการปปช.พิจารณาว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องอื่นเพิ่มเติมจากที่กำหนดไว้หรือไม่ และเพื่อให้ข้อเท็จจริงพยานหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และเป็นไปตามกระบวนการไต่สวนคดีตามปกติที่ปปช.ทำในลักษณะนี้อยู่แล้ว เมื่อถามว่าจะต้องมีการเรียกนายทักษิณมาให้ถ้อยคำต่อองค์คณะกรรมการไต่สวนหรือไม่ เนื่องจากเป็นบุคคลหลักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นายสาโรจน์กล่าวว่าเรื่องนี้ไต่สวนการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะฉะนั้นถ้าคณะกรรมการปปช.เห็นว่ามีพยานบุคคลใดมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าให้ข้อมูลข้อเท็จจริง จึงจะมีมติเรียกใครมาดำเนินการไต่สวน ส่วนกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทมีการเสนอให้เรียกนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและครอบครัวของนายทักษิณที่ได้มีการเข้าเยี่ยมที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจมาให้ถ้อยคำด้วยนั้นนายสาโรจน์ระบุว่าการเสนอแนะหรือการให้ข้อมูลต่างๆเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่กรรมการปปช.จะพิจารณาว่าบุคคลต่างๆเกี่ยวข้องกับประเด็นที่กำลังไต่สวนอยู่หรือไม่จำเป็นที่จะต้องมีการเชิญมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่ถือเป็นดุลพินิจของกรรมการปปช.แต่หลักการคือต้องได้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนมากที่สุดซึ่งก็เรียกว่างานนี้ค่ะหากปปช.มีการทำตามคำแนะนำของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นายกอุ๊งอิ๊งก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงล่าสุดค่ะวันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ตั้งคำถามถึงนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับนายทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อของนายกด้วยว่างงจริงหรือแกล้งงงโง่จริงหรือแกล้งโง่โค้งสุดท้ายการหาเสียงนายกอบจ.ในหลายจังหวัดนายทักษิณชินวัตรในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยได้จัดโปรแกรมทักษิณออนทัวร์ลงพื้นที่หาเสียงนายกอบจ.โค้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมขึ้นเวทีจังหวัดเชียงรายวันที่ สามสิบ มกราคมขึ้นเวทีปราศัยจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่เป็นการลงพื้นที่หาเสียงครั้งที่สองทั้งจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่อาจจะเป็นเพราะผลสำรวจของนิดาโพลระบุว่าสองจังหวัดนี้คะแนนสูสีกันมากและอาจจะทำให้พ่ายแพ้แก่คู่แข่งได้ซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรงต่อเครดิตทางการเมืองของนายทักษิณจึงจำเป็นจะต้องมีการลงพื้นที่ซ้ำอีกครั้งในช่วงสุดท้ายหวังที่จะกู้คะแนนนิยมกลับมาให้ได้รับชัยชนะให้จงได้เมื่อมีผู้สื่อข่าวถามนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีว่าทำไมนายทักษิณในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในช่วงโค้งสุดท้ายปราศัยค่อนข้างที่จะดุเดือดนางสาวแพทองธารตอบว่าตัวจริงนายทักษิณใจดีแต่เวลาหาเสียงดุเดือดทุกที่งงเหมือนกันผมไม่ทราบว่านางสาวแพทองธารงงจริงหรืองงปลอมแกโง่หรือโง่จริงถ้างงจริงหรือโง่จริงก็จะอธิบายให้ตาสว่างเลยว่าการลงพื้นที่หาเสียงของนายทักษิณในหลายจังหวัดไม่ว่าจะมีเป้าหมายช่วยเหลือผู้สมัครนายกอบจ.
ในนามพรรคเพื่อไทยก็ตาม แต่เป้าหมายหลักของนายทักษิณมีมากกว่าการเมืองระดับท้องถิ่นนั่นก็คือ หนึ่ง นายทักษิณต้องการหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยในการเมืองระดับชาติ มีการโฆษณาแผนงานโครงการของรัฐบาลเพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศได้รับทราบ เพราะนายทักษิณรู้ดีว่าการพูดเวทีหาเสียงนายกอบจ.จังหวัดใดก็ตาม แต่คำปราศัยของนายทักษิณอยู่ในพื้นที่ข่าวของสื่อมวลชน ซึ่งแพร่กระจายไปทั่วทั้งประเทศ หวังให้คะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยกลับคืนมาให้ได้ สอง นายทักษิณกำลังสร้างบทบาทตัวเองให้เป็นที่ยอมรับของประชาชน และหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์นิยมให้เห็นศักยภาพการเป็นผู้นำทางการเมือง เพื่อแข่งขันกับฝ่ายพรรคประชาชนที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่ต้องการให้ชนะเลือกตั้ง และเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นายทักษิณจึงแสดงตัวให้เห็นว่ามีแต่ตัวเองเท่านั้นที่สามารถเอาชนะพรรคประชาชนได้ จึงทำให้นายทักษิณทำทุกวิถีทาง จึงเห็นการปราศัยบนเวทีหาเสียงนายกอบจ.ศรีสะเกษมีคำปราศัยตอนหนึ่งที่นายทักษิณพูดถึงการเจรจากับพระเจ้าขอกลับมาทำงานรับใช้ประชาชนอีก สิบเจ็ด ปี เท่ากับจำนวน สิบเจ็ด ปีที่หนีคดีไป สาม นายทักษิณบอกว่าตอนนี้อายุ เจ็ดสิบห้า ปี รวมอีก สิบเจ็ด ปี จะมีอายุ เก้าสิบสอง ปี เหมือนกับดอกเตอร์มหาธีที่กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซียครั้งที่สอง ตอนอายุ เก้าสิบสอง ปี ซึ่งนายทักษิณต้องการส่งสัญญาณบอกนัยยะทางการเมืองว่าตัวเองจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับดอกเตอร์มหาธีนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซีย ในการพูดในลักษณะเช่นนี้ทำให้ประชาชนสงสัยว่าสิ่งที่นายทักษิณบอกว่าได้ตกลงกับพระเจ้าแล้วนั้น ความหมายคืออะไร หมายถึงพระเจ้าองค์ไหน หรือพระเจ้าอยู่ที่ใด ซึ่งนายทักษิณพยายามที่จะพูดคลุมเครือกำกวมเป็นประเด็นให้ประชาชนเข้าใจผิด ตีความหมายไปต่างๆนานาซึ่งไม่เป็นผลดีต่อส่วนรวม จึงอยากให้นายทักษิณได้ออกมาพูดให้ชัดเจนว่าคำว่าพระเจ้าในความหมายของทักษิณคืออะไร อย่าพูดแบบสร้างความสับสนให้กับประชาชน หรือให้ประชาชนเข้าใจผิดว่านายทักษิณเป็นคนมีเส้น เป็นคนของพระเจ้า ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อข้อความถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็มีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็น บางก็มีการจับไตเรื่องนี้ว่าอุ๊งอิ๊งน่าจะรู้ดี แต่ทำเป็นแกล้งไม่รู้พร้อมกับมีการเสริมว่าการหาเสียงของนายทักษิณเป็นการหาเสียงล่วงหน้าถึงปี เจ็ดสิบ ชัดเจน เอานโยบายที่ยังไม่แน่ไม่นอนว่าจะผ่านอย่างเช่นคาสิโนมาล่อคนศรีสะเกษว่าจะเอาภาษีที่เก็บได้มาบูรณาการประเทศไปที่ไหนก็พูดที่นั่น แถมยังเอาของเก่ามาหากินเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง เป็นการทวงบุญคุณอยู่ในทีจนชาวบ้านไม่รู้ว่านโยบายจริงๆในระดับท้องถิ่นคืออะไรกันแน่ และก็มีคนค่ะเข้าไปถามถึงหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบในการเลือกตั้งว่าคงจะมีแค่เพจของคุณเทพไทยที่คอยมีการโต้แย้งการปราศัยหาเสียงของนายทักษิณ กกต.ยังเฉยเมย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ